เด็กๆสวย เอาอ่ะโชว์ แล้วพวกคือ คนจะเป็นบางงานด้วย อันนี้ได้โชว์ ใช่
ตรงไหนเอ่ย
แล้วป้าแกเธออ่ะไปพร้อมเนาะ เป็นไงบ้างเด็กๆวันนี้มาโชว์ในงานจุ๊ก
ค่ะก็จริงๆก่อนอื่นเลยพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาโชว์ในงาน JOOX Thailand Music Award 2022 ก็แบบเป็นงานที่ใหญ่มากๆค่ะแล้วก็เตรียมเพลงพิเศษมาอีกหนึ่งเพลงด้วย เป็นเพลง Butter ของ BTS นะคะที่เมื่อกี้เล่น
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลง
ไป
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
Butter
อ๋อ
ลูก
จริงๆก็นะ
ก็ ส่วนตัวนะคะเป็น ARMY อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็มินซอก็เป็น ARMY ทั้งคู่แบบชอบ BTS มาเป็น 5 ปีแล้วนะคะ ก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้แบบโชว์
ว้าว
Butter ของ BTS
เหมือนห่างหายจากเวทีไปนานเหมือนกัน
ค่ะจริง
อารีน่า เป็นไงคะไปขึ้นเวที
ก็จริงๆพวกเราก็ฝึกซ้อมกันมาหนักพอสมแบบหนักเลยสำหรับโชว์เนี้ยค่ะ เราซ้อมกันมาหนักเลยสำหรับโชว์นี้ก็แบบตื่นเต้นแล้วก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะก็พวกเราก็
เออ
enjoy เพลงจริงๆ เพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเราเลือกกันเองเนาะแล้วก็Come Get It Now ก็เป็นเพลงที่แบบ
เดบิวต์
มันๆด้วยเออใช่
จอเป็นยังไงคะ
어땠어요? 기분이?
มีความสุขค่ะ
เออ
ซ้อมเยอะไหมคะ
ซ้อมเยอะค่ะ
เออ
วันแบบวันละ6 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะซ้อม
อ่ะ ยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมกับ stage ต่างๆที่เราไปโชว์
ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้น
หนูก็ไม่ตื่นเต้นแต่เป็นแบบดีใจมากกว่าค่ะ
อืมอืมอืม
หนูตื่นเต้นแทนแล้วกัน
ใช่
เออโอเค
ค่ะ
แล้วเพลงใหม่ของเราล่ะจะมีให้ได้ฟังกันเมื่อไหร่
จริงๆ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนเตรียมกันอยู่เนาะ
ใช่ค่ะแบบกำลังคุยไอเดียกันอยู่นะคะ
อืม
ก็ ติดตามชมกันแล้วกันค่ะ
มี
กำลังมีโปรเจกต์ใหม่มาแน่นอนค่ะ
โปรเจกต์ใหม่มีดีไซน์ร่วมกันไหมว่าแบบจำออกมารูปแบบไหนที่แบบ คอนเซ็ปต์เป็นยังไงแปลกตาไหมพอแง้มๆให้พี่ๆได้ยินบ้างไหมลูก
เราไปคุยกับใครมาบ้างหรือยัง
อ่า
เรายังบอกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันค่ะหลังไมค์
เราคุยแล้วค่ะคุยแล้ว
<laughs>
แต่เรื่องท่าเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงหนักแน่นเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
เราต้องฝึกฝนเพิ่มเติมสำหรับเพลงใหม่ยังไงความยาก
โอ้
จริงๆเราก็มีซ้อมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เห็นว่าแบบ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเออเราไม่ได้ออกงานแต่ว่าเราก็มีซ้อมกันอยู่เรื่อยๆร้องเพลงเต้นแรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดตามชมกันได้ค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมคะไม่ได้เจอแฟนๆด้วยช่วงนี้
팬분들한테 말하고 싶은
คิดถึงมากๆนะคะ
เยอะ
ใช่ตอนนี้
เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ
นี่
อ๋อเก่งาก
นี่คิดเองนะ ใช่
ค่ะก็ตอนนี้เราก็มีเปิดช่อง YouTube
อ่ะ
ของพวกเราเองนะคะ ก็ AR3NA ไปติดตามชมกันได้นะคะ แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียต่างๆเลยค่ะ ก็ Facebook Instagram Twitter TikTok ได้หมดเลยค่ะ
คอนเทนต์ใน YouTube จะเป็นยังไงบ้างลูกมีอะไรให้ได้ชมบ้าง
จริงๆ เราจะออก
EP แรก
วิดีโอแรกค่ะ เป็นวิดีโอของที่เตรียมงานเนี้ยค่ะ
อ่า
ใช
อ๋อ
ใช่ก็เดี๋ยวทุกคนไปติดตามดู
่ค่ะ
เป็นเบื้องหลังซ้อมอย่างนี้หรือ
กันได้เลย ใช
ใช่
เปล่า
่
ค่ะ
จะได้เห็นอะไรหลังจากนี้ในช่องของเราบ้างความเป็น AR3NA ยังไง
ก็เป็นพวก vlog หรือเป็นพวกเกมอะไรอย่างเงี้ยเราก็กำลังคุยคอนเทนต์กันอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ spoil ค่ะว่าถ่ายไว้แล้ว เดี๋ยวรอดูได้ค่ะ
อ่ามีพาไปเที่ยวไหม
หรือเปล่าก็ต้องไปดูนะ
บอกพี่หน่อย
บอกพี่หน่อย
มันเดี๋ยว
ตอนยังไม่ได้ทำ
พี่สนใจมาออกมาเป็นแขกรายการเราไหม มาเป็นแบบ
จะมีแบบเรียกแขกอะไรมาร่วมแจมในวิดีโอเลยของใน
นั่นสิ
จริงๆที่ผ่านมาก็มีอยู่แล้วนะคะ แบบพวกEP ที่มีแขกรับเชิญเป็น 4 1 class อะค่ะ ก็ไปตามดูกันได้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบพวกเราเองมากกว่าใช่
เออ
ค่ะ ก็ติดตามพวกเราได้ทาง
arena_official ค่ะ
ก็มีใน Instagram Facebook Twitter TikTok นะคะ แล้วก็ตอนนี้เปิดช่อง YouTube แล้วด้วย
ค่ะ
Yes sir
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณมากๆค่
ขอบคุณนะคะ
เด็ก
ขอบคุณค่ะ
ะ
ยิ้มสวยๆไปหน่อย
ๆ สวยๆลูก
<laughs>
แล้ว
จักสราง
จัง
นู่นนู่นนู่น
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ